ดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เสียดายมากเลยนะคะให้เด่นห้า เด่นเจ็ดนะคะถ้าใครรูดนะคะได้เฮนะคะเฮบนล่างเลยนะคะ ตาราง ก็ให้เข้านะคะเจ็ดหนึ่งเนาะ เสียดายนะคะเจาะไม่เข้านะคะเสียดายมากเลยนะคะ เนาะถ้าใครรูดนะคะได้เฮเลยนะคะบนล่างนะ สำหรับสูตรคำนวณนะคะแอดมินนะเจาะจับไม่เข้าเพราะตัวเลขเยอะแอดมินเอาลงมาเด่นๆนะคะตัวเด่นๆเนาะแต่ตัวที่มาคือตัวที่ไม่เด่นเลยนะคะเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะแนวทางของ วันนี้กันเลย สำหรับวันนี้นะคะก็จะมี เด่น เอาใช้ปากกาเขียวนะ เด่นสองเด่นหก เด่นแปด เด่นสี่ เด่นศูนย์ แล้วก็จะเป็น เก้านะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ สองกับแปดนะคะ สองแปดนะคะจับคู่ได้นะคะสองแปด แปดสองนะคะ เด่นสองนะคะก็จะมี สองศูนย์ สองสี่ สองหกนะคะเพราะสองแปดแอดมินเอาแล้วนะคะ สองหกก็อย่าลืมตา สองเก้านะคะกลับหัว สำหรับเด่นแปดนะคะก็จะมี แปดศูนย์ แปดสี่ แปดหกนะคะ บางทีเราคำนวณไม่เจอนะเลขเก้าอาจจะมา กลับหัวนะคะแต่ก็ภาวนาให้มาตรงๆนะคะเนาะพี่น้อง แปดเก้านะคะสำหรับชุดกันนะคะ ก็จะมี ศูนย์หก เอา ศูนย์หก เลขหกเด้อพี่น้อง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์สี่นะคะ สี่หก เก้าสี่ ก็แปลงร่างกันไปนะคะ ศูนย์เก้า เอาสี่หกเก้าสี่พนะพี่น้องกลับหัวให้กันอีก ไม่เป็นไรนะกลับหัวกลับหางเองนะ โอ้ยเนาะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลแต่แอดมินก็แนะนำให้รูดเบิ้ลก็ดีนะคะเพราะว่าเบิ้ลไม่มานานแล้วนะคะ มีสองสอง สี่สี่ หกหก แปดแปดนะคะเบิ้ลนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สองหก แปดสองก็ชอบนะแปดสองแปดสอง แล้วก็จะเป็นแปดศูนย์ สี่หก หนึ่งสองสามสี่คู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สี่ศูนย์นะคะ ติดค่าคู่นะคะจดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า